งอกแจ้งเอวเข้ามาได้นะ สอบถามได้นะ ถ้าท่านไหนไซส์ไม่ตรง เรายึดส่วนเกินเป็นเกณฑ์นะเรายึดส่วนเกินเป็นเกณฑ์ อย่างสมมุติว่าอกสามสิบสี่ค่ะ อกสามสี่เอวสามสิบ
อกสามสิบหกเอวยี่สิบเจ็ดค่ะ
นี่ไงได้อกไม่ได้เอวได้เอวไม่ได้อก <laughs> เรายึดส่วนเกินเป็นเกณฑ์ค่ะ ถ้ายึดเอวไม่ได้อกนะ เราต้องยึดอกค่ะ ยึดอกค่ะ คุณอะไรหนู คุณจูเหรอ ขอดูเหลืองเหลืองเหลืองอกสี่สองค่ะ คุณหญิงเล็ก เหลืองอกสี่สองตัวนี้ถ้าเป็นไทยนอนต้นนะ อันนี้เป็นเป็นเหลืองไทยจิรดาค่ะ เป็นผ้าไหมญี่ปุ่นอย่างดีเลย ตัวนี้เป็นสีเหลืองเปลือกไข่ เป็นเหลืองเปลือกไข่ค่ะ คุณหญิงเล็กขาแจ้งได้เลยนะ อกเท่าไหร่คุณหญิงเล็ก อกเท่าไหร่ คุณจู คุณจูหรือเปล่าหนูอ่านให้หน่อยลูก ตาไม่ดีค่ะอ่านผิดต้องขอโทษด้วยนะ เก่งมากๆเลย